สวัสดีประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันด้วยนะครับ วันนี้ฟุตบอลน่าสนใจหลายคู่นะครับ คู่ที่คัดมาเป็นแนวทางให้วันนี้เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่สองคู่ครับเพื่อนๆ คู่แรกเป็นบอลสวีเดน แข่งเวลา สี่ทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมฮักเคนพบทีม เอฟบอก ราคาแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านฮักเคนต่อราคาปอ ราคาไหลลองตามทรงนะครับ ราคาหนึ่งคูณสองออสจาก สามจุดสองห้า ไปเป็น สามจุดสองศูนย์ สกอร์สูงต่ำเปิดมาอยู่ที่ราคา สอง ลูกครึ่งควบสาม ราคาไหลต่ำตามทรง คู่นี้โอกาสเสมอเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟันธงอยู่รองทีมเยือน F บอกได้เลยครับ คู่ที่สองเป็นฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก แข่งเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า บ้านเรา เป็นการพบกันระหว่างทีมบอนบี้พบทีมวีบอก ราคาแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านบอนบี้ต่อราคาครึ่งควบลูกนะครับ ราคาไหลลองไปเป็นราคาครึ่งลูก ราคาหนึ่งคูณสองออสจาก สามจุดแปดห้า ไปเป็น สามจุดแปดศูนย์ สกอร์สูงต่ำเปิดมาราคา สอง ลูกครึ่งควบสาม คู่นี้ราคาไหลต่ำตามทรงนะครับ คู่นี้โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน คู่นี้ฟันธงอยู่รองทีมเยือนวีบอกได้เลยครับเพื่อนๆ ส่วนของการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกับซันโวด้วยนะครับ ส่วนตัวของซันโวนั้นดื่มเพื่อการกีฬานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ